ที่นี่นะคะคือวัด Iskcon temple Vrindavan นะคะ เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในเมือง Vrindavan เลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คนที่นับถือศาสนาฮินดูนะคะ ก็จะมาขอพรกราบไหว้องค์พระกฤษณะที่นี่นะคะ เอ่อวัด Iskcon temple Vrindavan นะคะ เป็นวัดที่ใหญ่มากในเมือง Vrindavan เลยก็ว่าได้นะคะ สร้างเพื่อเป็นวิหารให้กับองค์พระกฤษณะค่ะ ในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีชาวอินเดียนะคะ ที่นับถือศาสนาฮินดูนะคะ ก็จะเอาดอกไม้มาบูชาองค์พระกฤษณะ แล้วก็มาขอพรค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาดอกไม้นั้นกลับบ้านเพื่อไปบูชาต่อเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็จะมาดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ ในความศรัทธาของคนอินเดียนะคะ ที่นับถือศาสนาฮินดูที่มีต่อองค์พระกฤษณะนะคะ เป็นความศรัทธาที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ก็มาดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ
Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.